ทางไปเกาะเกร็ด บรรยากาศร่มรื่น You got any fish?
There's just one, but I didn't see it. It came up.
นี่ไงที่พูดถึงหนึ่งพันบาท โอ้เกือบนะ สุดยอด อ่า พี่แกนี่ขับรถเร็วใช้ได้ ทำไมรถเราไม่ค่อยแรงเลยวะ ปะโถ นี่ไอไอสกูปปี้นะเนี่ย ต้องฟีโน่มั้งไม่ใช่สกูปปี้ <laughs> แถวนี้ผมเริ่มคุ้นละ ใช่ Nonthaburi แล้ว นนทบุรี
ต้องข้ามเรือครับ
มอเตอร์ไซค์เขาไม่ให้เข้าใช่ไหมข้ามไม่ได้
ไม่แน่ใจอะพี่
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมลองดูขอบคุณมากครับ ท่าน้ำนนท์ไม่รู้ไปตรงไหน ปลาดุก แถวนี้คือที่ไหนอะครับ โอ้ นี่ก็ต้อง ถ้าจะข้ามไปเกาะเกร็ดเขาก็ต้องเอารถมาฝากไว้ที่นี่ ใช่ไหม แต่ไม่รู้เขาให้เอามอเตอร์ไซค์ไปได้ป่ะ แต่ว่าผมคิดว่าไม่ได้นะ แม่น้ำเจ้าพระยา เกร็ด ทางไปเกาะเกร็ดอูบา ฮะ อันนี้ก็กำลังจะข้ามฝั่งไปเกาะเกร็ดนะครับ ค่าข้ามฝั่งสองบาท เกาะเกร็ด ก็ไม่ได้ไปยากอย่างที่คิด แค่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปไม่ได้ ข้ามมาอย่างเร็ว บริเวณเกาะเกร็ด นี่เขาเขาเรียกขนมอะไรนะพี่
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลปั้นโบราณนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่ได้เห็นนานแล้ว
ใช่ครับอาชีพนี้มันจะหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ครับตอนตอนเด็กเคยกินอยู่
ครับ จะหายากนี่นะครับ
ครับ ผมครับ ก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเกาะเกร็ดนี่ก็ จะเป็นวัด
ได้ดูได้นะคะสายบัวเลยจ้าสามถุงยี่สิบจ้า
มากมาย ก็มีของขายทั่วไป ก็มีร้านอาหาร ถ้าเกิดแบบตอนเที่ยงอย่าแวะมากินข้าวในเกาะ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องสนอันใด
ได้แล้วค่ะ ได้กระลิงปิงไปต้น
แวะด้านในก่อนได้นะคะร้านค้าร้านอาหารร้านคาเฟ่ด้านบนนี้นะคะเข้าไปเดินเล่นก่อนได้เลยจ้า
บางโรงแรมมันก็มีให้อยู่ บางโรงแรมก็มีให้อยู่
นี่ระยะทางถ้าผมเดินต่อไปเรื่อยๆ กลับไปที่เดิม อีกประมาณสี่กิโล เออ ถ้าอยากกลับก็น่าจะมีวินมอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่อยากเดิน
ร้อนแต่ว่า สโลสเลเลยกู
ทางที่เกาะเกร็ดก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เดินไปเรื่อยๆ มีหมา ว่าไง
เนี่ยเนี่ยตรงไปได้เนี่ยลงสีเนี่ยถึงแล้ว
อะไรนะครับ
เนี่ยตรงไปก็ลงสีแล้วตรงเนี้ย
ลงลงสีคืออะไรครับ
ลงสีออริโอเนี่ยที่มันมีร้านอาหารก็ขนมกาแฟ
อ๋อ มีกาแฟฮะอ๋อ ตตตรงนี้คือเส้นเที่ยวใหม่อะตรงนู้น
นี่ ฮะใช่ใช่มันแต่มันก็ยังไม่ทะลุไปด้านโน้น
อ๋อ อ๋อครับ
ทางนี้เหมือนเดิมอ่ะ
ครับผม เอ๊ะ ปิดเหรอ ปิดหมดเลย อ๋อ อันนี้เขาเปิดให้เข้าฝั่งนี้ ใช่แล้ว แต่เราก็นึกว่าปิด ครับ ครับ เข้ามาแล้วดูดีเลยที่นี่ หาที่นั่งนะ บรรยากาศร่มรื่น เหมาะกับนั่งทำงานมากๆ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปที่ฝั่ง แล้วก็ข้ามเรือกลับ ค่าข้ามเรือสองบาท นี่มันถูกจริงๆ นี่ก็จะข้ามกลับไปที่รถ เดี๋ยวผมว่าจะแวะไปดูเต็นท์หน่อยสำหรับทริปหน้า Got any fish?
Well, just one, but I didn't see it. It came off.
Oh, it came off. Oh.
I think it's quite, quite a good size, but it just came off just almost as I had it out.
Yeah. <laughs> Oh, yeah.
Uh-huh.
Yeah. Next time. <laughs> But
Next time, yeah.
yeah, good good luck fishing. <laughs> ตะกี้พี่เขาตกปลานะ เขาบอกว่าเบ็ดหลุด โอกาสหน้าเขาก็น่าจะมาตกใหม่ ก็ถ้ามาเกาะเกร็ด ใครขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือรถแพงๆ หรือแบบห่วงรถนะครับ ก็มาให้มาจอดตรงนี้นะครับ เป็นวัดที่ข้ามไปเกาะเกาะเกร็ด ชื่อวัดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปถามให้ พี่อันอันอันนี้ชื่อวัดอะไรครับ
วัดสนามเหนือครับ
ฮะ
วัดสนามเหนือ
วัดสนามเหนือ
ใช่ครับ
สนามใช่ไหม
วัดสนาม มีวัดสนามใต้ก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้วัดสนามเหนือ
ใช่ใช่
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังจะไป Decathlon นะครับ น่าจะอยู่แถวโลตัสรัตนาธิเบศร์จะไปซื้อเต็นท์ที่เอาไว้นอนคนเดียว เพราะว่าผมเห็นเวลามันพับแล้วมันไซส์มันค่อนข้างเล็ก ก็มัดหลังมอเตอร์ไซค์ผมได้สบายๆเลย ตอนนี้ก็จะหาเต็นท์นะครับ ของ Decathlon นี่ไม่แพงจริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะไม่แพงครับ แล้วก็ถูกไปเลย ตอนนั้นตะกี้เจอกระเป๋า backpack กระเป๋าใบละสามร้อยเอง สามร้อยบาท ถูกมากๆ อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ห้าร้อย เต็นท์ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่หนึ่งพัน นี่ไงที่พูดถึงหนึ่งพันบาท น่าจะมี flysheet เหมาะกับการไปแคมป์คนเดียวมากๆ มันคือยังไง พับแล้วมันเป็นประมาณนี้เหรอ ถ้าประมาณนี้นี่เอาใส่หลังมอไซค์ได้เลยนะเนี่ย ก็จะมีถุงนอน มีผ้าปูนอน แต่ผมก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่าที่บ้านผมมีเต็มเลย ที่นอนโฟมสำหรับ trekking อะไรวะ เห็นแล้วขนลุก มีกระเป๋ากันน้ำ จึงขี่มอเตอร์ไซค์ก็ควรมี เพราะว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ โดยเฉพาะหน้าฝน นี่คือ บอร์ด บอร์ดไว้พาย อัน อัน อันนี้บอร์ดไว้พายใช่ไหม ยืนพาย ยืนพาย เหมือนในรูป เดี๋ยวนี้เวลาผมหาอุปกรณ์ adventure หรือฟิตเนสนี่ก็จะมา Decathlon ตลอด เผลอๆนี่ถูกกว่าซื้อในห้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตลาดหรือ ร้านขายเสื้อผ้าทั่วไป ผมว่าถูกกว่านะ อย่างเสื้อพวกนี้สองร้อย คุณภาพก็ดี คือ Decathlon เนี่ยผมว่ามีทุกอย่าง คือแบบเดินแก้ผ้าเข้ามาเลือกเสื้อผ้าได้เลย สึกกางเกงในเขาก็มี เนี่ยครับที่บอกกางเกงในก็มี บ็อกเซอร์ก็มี แก้ผ้าเดินเข้ามาใน Decathlon ตัวเปล่ายังได้ ต้อง เอาสักตัวซะละ สึกผมใส่ไซส์ห้า ไม่ได้ใช้ละถ้าขี่มอเตอร์ไซค์แต่ถ้าไปแคมปิ้งขับรถไปนี่ก็เหมาะนะ ข้างในก็บรร บรรจุได้ค่อนข้างเยอะ นี่แหละ รัดมอเตอร์ไซค์ได้แน่นอน กลับมาแล้ว อันนี้เต็นท์ที่ซื้อมา ชวาบเนี่ย แล้วตรงนี้ก็ใส่กระเป๋าเสื้อผ้าได้ จากที่ดูจากทริปที่ผมไปประจวบผมจะมีกระเป๋ากันน้ำที่ผม เอาของส่วนตัวใส่เข้าไป ก็ฝั่งนี้ก็สำหรับกระเป๋าเสื้อผ้าผม อันนี้ก็เต็นท์มัดด้วยกัน พร้อมไปแคมปิ้งเลย อันนี้ก็น่าจะข้ามสะพาน ข้ามสี่แยกไปข้างหน้า ผมจะกลับเข้ากรุงเทพแล้ว อันนี้เดี๋ยววิ่งยาวเข้า เกษตรนวมินทร์วิ่งผ่านมหาลัยเกษตรศาสตร์ อันนี้ยาวตรงก็เข้ากรุงเทพเลยครับ วีพลาซ่า หกร้อย หกร้อยห้าสิบอ๋อ ขี่อย่างนี้แบบไปแบบ เชียงใหม่นี้ท่าทางจะนิ่มน่าดู บิดร้อยยี่ยาว ว่าผมจะเลาะไปข้างหน้าดีกว่า ปล่อยให้พี่แกเขาติดตรงนี้ไป ขอบคุณครับ ฮาร์เลย์คันตะกี้ แต่ปกติก็ต้องลดราคาแล้วนะ น่าจะเป็นเพราะเสาร์อาทิตย์ มีลดบ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีปลาซาบะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย วันนี้ ถ้ารอเขาลดราคามันก็จะดึกไปแล้ว ก็จะหยิบอันที่มันลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน มีปลานิล พริกแกง ไหนจะเยอะกว่า อันนี้ก็ได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มของผมหมดแล้ว ก็เอาไปด้วย น้ำแข็ง กลับบ้านแล้ว